Lucky Store เว็บสุ่มเพชร Free Fire ที่คุ้มที่สุด สุ่มได้ปุ๊บเพชรเข้าเกมปั๊บวิบวับวิบวับแจกบัตรทุกวัน ลงทุนเพียง สิบ บาทได้เพชรคุ้มมาก หมุนสุ่มง่ายได้จริงๆ ของรางวัลเด้งเข้าเกมทันทีท้าให้คุณมาลองที่ Lucky Store ย้ำ ลงทุนเพียง สิบ บาทได้เพชรโคตรคุ้ม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลัคกี้สโตร์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
สวัสดีน้องๆชาวไทยวัยรุ่นเมกาทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ PDAVETV เช่นเคย เอาละวันนี้พี่ก็มีสาระดีๆอีกแล้วนะ ที่จะมาสอนน้องๆนะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลย เอาล่ะสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่จะมาเริ่มอธิบายกันเลยนะ วันนี้นะพี่จะมาสอนเติมเกม Free Fire ด้วย Kplus นะ ขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทนะสำหรับน้องๆที่มีแอปกสิกรเท่านั้นนะใครที่ไม่มีก็ รีบทำการติดตั้งดาวน์โหลดเลยนะสำหรับคนที่มีบัตรธนาคารกสิกรนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะน้องๆนะ อันดับแรกนะ เดี๋ยวเราต้องไปที่หน้าเว็บเติมเกม Garena Free Fire กันก่อนเลยนะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเว็บเติม Garena Free Fire ลิงก์อันไหนนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะ ก็อย่าลืมกดเข้ามาด้วยนะทำตามทุกขั้นตอนแล้วน้องก็จะเติมได้นะ เพราะว่า ใครเติมเกม Free Fire ด้วย Kplus นะ ก็จะมีโบนัสแถมเพชรสุดพิเศษให้ด้วยนะ บวกบวกเพิ่มไปอีกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในหน้าเว็บเติม Garena Free Fire กันเลยดีกว่านะ โอเคครับน้องๆ ตอนนี้นะ พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเติมเกม Garena Free Fire นะ ตอนนี้พี่ก็เข้ามาแล้ว มันจะมีช่องทางให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะกับ Facebook กับ ไอ ดี ตัว ไอ ดี ผู้เล่นในเกมนะ โอเคเดี๋ยวพี่ล็อกอินด้วยผู้เล่นในเกมก่อนเลย หลังจากนั้นก็ใส่ ไอ ดี ผู้เล่นในเกมนะ ใส่ ไอ ดี เรานะ โอเค หลังจากนั้นก็ ตรวจความปลอดภัยนะว่าเราไม่ใช่บอทนะ โอเค โอเค หลังจากนั้นก็ตรวจสอบ ก่อนเติมนะว่าเราชื่อตัวละครในเกมตรงหรือเปล่านะ ให้ไปที่สามแถบนะ มุมขวามือของเรานะ ข้างบนสุดเลยนะ จิ้มเข้าไปนะ โอเคนะ ตรวจสอบนะว่าชื่อตรงหรือเปล่านะ ก่อนที่เราจะเติมนะสำหรับน้องคนไหนที่บอกว่าเติมไม่เข้านะ ต้องเช็คดูก่อนนะ ว่า ไอ ดี ตรงกันหรือเปล่า โอเค หลังจากนั้นก็ เลือกเลยนะชำระเงินนะ ด้วย Kplus นะ รับโบนัสสุดพิเศษทุกวันนะ ทุกการเติมเลยนะ สุดฮิตเลยนะ โอเค จิ้มเข้าไป โอเค หลังจากนั้นก็จะมีรายการให้เราเลือกนะ ว่าเราต้องการแบบไหนราคาเท่าไหร่นะ รับโบนัสสุดพิเศษทุกวันการเติมเลยนะ ด้วย Kplus นะ นี่นะ อันแรก ยี่สิบ บาทนะ เราก็จะได้หกสิบหก หกสิบเอ็ด เพชรนะ บวกอีกเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบ บาทก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บวกอีก สิบหก นะ เก้าสิบ บาทเราก็จะได้ สองร้อยแปดสิบเอ็ด นะ บวกอีก ยี่สิบเก้า เพชรนั่นเองนะ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราก็ก็จะได้เพชรก็สี่ร้อยเจ็ดสิบบวกอีกสี่สิบเจ็ดเพชร เติมสามร้อยบาทเราก็จะได้เก้า เก้าร้อยห้าสิบหกเพชรนะบวกอีกเก้าสิบหกเพชรนั่นเองนะ แล้วก็เติมแบบโคตรแพงเลยโคตรสุดๆเลยนะก็ห้าร้อยนะ เราก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เพชรนะบวกไปอีกหนึ่งร้อยหกสิบสี่เพชรโอ้ my god โคตรเยอะเลยนะน้องๆนะแล้วก็ อันที่แบบสุดๆเลยนะก็คือเติม หนึ่งพัน บาทนะแล้วก็เราก็จะได้เพชรก็ สามพัน สามร้อยหกสิบเอ็ด นะบวกอีกสามสิบเจ็ด เพชรนั่นเองนะน้องๆนะโอ้ ประมาณนี้นะเติมขั้นต่ำยี่สิบบาทนะสำหรับใครที่มีแอปธนาคารกสิกรนะ Kplus นะ ก็จะเติมแล้วก็เราก็จะได้โบนัสนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวพี่จะเติม ห้าสิบบาทก่อนแล้วกันนะใครที่เติมยี่สิบบาทก็แล้วแต่น้องๆเลยนะย้ำก่อนนะว่าพี่ไม่ได้สปอนเซอร์นะจากเออแอปธนาคารกสิกรหรือว่า เว็บ Garena อะไรเลยนะพี่มาเติมให้ น้องๆดูในช่อง PDAVETV นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันก่อนที่จะรับชมด้วยนะ โอเคหลังจากนั้นก็มาหน้ารายการสรุปการสั่งซื้อนะตัวเลือกการชำระเงิน Kplus และโบนัสสุดพิเศษนะสินค้าที่เราเลือกก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเพชรบวกอีกสิบหกเพชรนะในราคาห้าสิบบาทนะด้วย แล้วก็ เขาบอกว่าให้เราทำการ ใส่เบอร์นะที่ผูกกับ Kplus กับแอปธนาคารกสิกรนะ หลังจากนั้นก็ทำการใส่เลยนะเบอร์นะขออนุญาตนะปิดไว้นะปิดนะเซนเซอร์นะเพราะว่าเดี๋ยวน้องโทรมาป่วนพี่ โอเคหลังจากนั้นนะก็ทำการ ชำระเงินเลยนะน้องๆนะ โอเคหลังจากนั้นเขาก็ขึ้นมาหน้านี้นะกรุณาชำระ รายการที่เลือกผ่าน Kplus นะภายในสองชั่วโมงหากชำระเสร็จสิ้นกดปุ่มยืนยันด้านล่างนี้เลยนะ อ่าแล้วมันจะมีข้อความส่งไปในแอปธนาคารกสิกรนะ Kplus นะให้เราไปทำการยืนยันเพื่อชำระเงินนะ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปยืนยันแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ในหน้าแอปธนาคารกสิกรนะ Kplus เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะในแอปนะข้อมูลการชำระเงินของ Garena Freefire นะ เกม Free Fire ชื่อดีตัวละครนะรายการสั่งซื้อคือหนึ่งร้อยห้าสิบหกเพชรนะ แล้วก็เลขที่อ้างอิงนะก็จำนวนห้าสิบบาทนะกดทำการชำระเงินเลยนะ โอเคครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาในเกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพชรก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหนึ่งร้อยห้าสิบหกเพชรนะบวกอีกสิบหกเพชรนะสำหรับเติมผ่านแอปกสิกรนะ Kplus นะ ตอนนี้พี่ก็จะไปทำการหาสุ่มของเลยละกันนะ เราได้โบนัสฟรีมา สิบหก เพชรนะ สำหรับใครอยากเติมแบบพี่นะ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ ใครดูไม่จบอาจจะพลาดนะ สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะ ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะ ในใต้คลิปเลยนะ เติมง่ายมากนะ โอเคมาในนี้ดีกว่านะ มาเลยอันนี้มีแล้วมีแล้วมีแล้วอุ้ยดาบคาตานะน่าได้ว่ะ จัดดีครับ หนึ่งครั้งแบบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเพชรจัดไปสุดพิเศษ โอ้มันซ้ำมาโถท่าแดบ ได้ไหม โอ้โห ได้แต่เกลือๆทั้งนั้นเลยเวนเอ้ย โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการเติมเกม Free Fire ด้วยแอปธนาคารกสิกร K Plus นะ เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย